สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้า วันนี้เรามาคุยเรื่องต้องบังเกิดใหม่ จากพระธรรมยอห์นบทที่สามข้อที่หนึ่งถึงข้อที่หก
พระธรรมยอห์นบทที่สามข้อหนึ่งถึงหก มีชายคนหนึ่งในพวกฟาริสีชื่อนิโคเดมัส เป็นขุนนางของพวกยิว ชายผู้นี้ได้มาหาพระเยซูในเวลากลางคืน ทูลพระองค์ว่า ท่านอาจารย์เจ้าข้า พวกข้าพเจ้าทราบอยู่ว่าท่านเป็นครูที่มาจากพระเจ้า เพราะไม่มีผู้ใดกระทำหมายสำคัญ ซึ่งท่านได้กระทำนั้นได้นอกจากว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วย พระเยซูตรัสตอบเขาว่า เราบอกความจริงแก่ท่านว่า ถ้าผู้ใดไม่ได้บังเกิดใหม่ ผู้นั้นจะเห็นแผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้ นิโคเดมัสทูลพระองค์ว่า คนชราแล้วจะบังเกิดใหม่อย่างไรได้ จะเข้าในครรภ์มารดาครั้งที่สอง และบังเกิดใหม่ได้หรือ พระเยซูตรัสว่า เราบอกความจริงแก่ท่านว่า ถ้าผู้ใดไม่ได้บังเกิดใหม่จากน้ำและพระวิญญาณ ผู้นั้นจะเข้าในแผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้ ซึ่งบังเกิดจากเนื้อหนังก็เป็นเนื้อหนัง และซึ่งบังเกิดจากพระวิญญาณก็เป็นวิญญาณ
วันนี้เราคุยเรื่องของการบังเกิดใหม่ การบังเกิดใหม่เป็นเรื่องคำสอนของพระเยซู และในช่วงเวลานี้เราจะ เราจะศึกษาเกี่ยวเรื่องของคำสอนของพระเยซู และหนึ่งในคำสอนพระเยซูก็คือเรื่องการบังเกิดใหม่ การเป็นเกิดใหม่ถือว่าเรื่องสำคัญและจำเป็น และคำถามว่าทำไมเราต้องใส่ใจคำสอนพระเยซู เพราะเนื่องจากเป็น คำสั่งของพระเยซูตามพระมหาบัญชา คือสั่งให้สาวกว่าต้องสอนสิ่งสารพัดที่เราได้สั่งพวกเจ้าไว้ หนึ่งในนั้นคือการบังเกิดใหม่ เมื่อเพิ่งการบังเกิดใหม่พระเยซูได้ใช้เรื่องราวของ การพูดคุยกับนิโคเดมัส เป็นเรื่องราวที่ถูกบันทึกเอาไว้ นิโคเดมัสเป็นใคร นิโคเดมัสเป็นฟาริสีคนหนึ่งที่มีความเคร่งครัดใน ธรรมเนียมประเพณีในบัญญัติของพระเจ้า เป็นคนที่มีความรู้เรื่อง ธรรมบัญญัติของพวกยิวเป็นอย่างดี และเป็นคนหนึ่งที่รอคอยการเสด็จกลับมาของ พระมาสิหา หรือว่าพระคริสต์ นะครับนั่นคือสิ่งที่ เขาเฝ้ารอคอย พระเยซูนี่เฝ้ามองดูชีวิตของพระเยซูมายาวนาน และก็ นิโคเดมัสมีความรู้สึกว่าพระเยซูเนี่ยเป็นคำตอบที่เขารอคอยอยู่ แต่เนื่องจากเขาเป็นพวกฟาริสีก็ไม่สามารถจะเข้ามาคุยกับพระเยซูโดยตรงได้เพราะว่าเนื่องจาก ฟาริสีกลุ่มใหญ่ไม่ค่อยชอบพระเยซู และการมาพบกับพระเยซูนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องเป็นราวพอสมควรด้วยเหตุผลนี้นิโคเดมัสจึงมาหาพระเยซูตอนกลางคืน นะเพื่อจะมาถามไถ่เรื่องที่เขาข้องใจ นะครับฉะนั้นเมื่อเขามาพบกับพระเยซูก็เริ่มต้นว่า ท่านอาจารย์นะครับใช้คำพูดนี้เลยนะท่านอาจารย์ นะครับท่านเป็นครูที่มาจากพระเจ้า นะครับพระเยซูว่า ทำไมพูดอย่างนั้นนะครับเพราะเนื่องจากนิโคเดมัสเห็นว่าพระเยซูทำหลายเรื่อง ซึ่งเป็นหมายสำคัญนะครับ และนั่นก็ ทำให้ยืนยันว่า คนเนี้ยถ้าพระเจ้าไม่ทรงสถิตอยู่ด้วย น่าจะทำพวกนี้ไม่ได้นั่นคือความเข้าใจของนิโคเดมัสจึงให้การยกย่องพระเยซูเป็นพิเศษ พระเยซูก็บอกว่า มาเรียกเราว่าอาจารย์ทำไม นะครับและพระเยซูก็เข้าเรื่องเลยไม่ถามไถ่เพราะถือว่าเป็นผู้ที่มีความรู้เข้าใจแล้วนะฮะพระองค์บอกว่าเราบอกความจริงแก่ท่านว่าถ้าผู้ใดไม่ได้บังเกิดใหม่ผู้นั้นจะเห็นแผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้ นะครับ หรือ ถ้าไม่เกิดใหม่แล้วจะเข้าในแผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้ พระเยซูรู้ว่า นิโคเดมัสมาหาพระเยซูเรื่องอะไร นะก็คงเรื่องการรอคอยพระเมสสิยา การรอคอยเมสสิยาเหมือนการรอคอย การมาของพระเจ้าและการเข้าสวรรค์ด้วยนั่นคือสิ่งพระเยซูพูดว่าต้องบังเกิดใหม่ ถึงจะเห็นแผ่นดินสวรรค์ได้ ถึงจะเข้าในแผ่นดินสวรรค์ได้ พระเยซูใช้คำพูดคำนั้นนะครับนั้น นิโคเดมัสก็ถามงงๆหน่อยว่าอ้าว อายุป่านนี้จะไปเกิดใหม่ยังไงนั่นคือสิ่งที่นิโคเดมัส ตั้งคำถาม นะฮะแล้วก็บอกว่าเราชราแล้วเนี่ยจะ เข้าไปท้องมารดาได้อย่างไรนะครับ นั้นพระเยซูก็ตรัสกับเขาว่าเราบอกความจริงแก่ท่านว่าถ้าผู้ใดไม่ได้บังเกิดใหม่จากน้ำและพระวิญญาณผู้นั้นจะเข้าในแผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้ ซึ่งเกิดจากเนื้อหนังก็เป็นเนื้อหนังและซึ่งเกิดจากพระวิญญาณก็เป็นพระวิญญาณ พระเยซูว่าการบังเกิดใหม่ไม่เกี่ยวข้องกับการบังเกิดฝ่ายเนื้อหนังฝ่ายร่างกาย แต่เป็นการบังเกิดใหม่จากฝ่ายวิญญาณเรียกว่าน้ำและพระวิญญาณ หรือจะพูดคำไม่ง่ายในภาษาเราว่าต้องเกิดใหม่โดยพระเจ้า นะต้องเกิดใหม่โดยพระเจ้าไม่เกี่ยวกับการเกิดใหม่ฝ่ายร่างกายฉะนั้นนี่คือสิ่งที่พระเยซูก็พยายามอธิบายความ นั้นการบังเกิดใหม่เนี่ยเป็นเรื่องการบังเกิดใหม่ที่เกี่ยวข้องกับจิตใจของเรา นะจิตวิญญาณข้างในของเรานะครับเราต้องหันกลับมาพบกับเจ้าอีกครั้งหนึ่งพระเยซูใช้ว่าต้องบังเกิดใหม่จากพระวิญญาณ พระวิญญาณจะหมายใครหมายถึงใครอื่นไม่ได้ต้องคือพระเจ้า คุณต้องบังเกิดใหม่โดยพระเจ้านั่นคือสิ่งสำคัญ ฉะนั้นเป็นสิ่งเมื่อพระเยซูพูดคุยกับนิโคเดมัสที่เขาได้เข้าใจได้ระดับหนึ่ง และหลังจากนั้นนิโคเดมัสก็ติดตามพระเยซูมาตลอด และเมื่อตอนที่พระเยซู จะถูกตรึงกางเขน นิโคเดมัสก็เป็นคนหนึ่งที่แสดงความเห็นในการคัดค้าน นะฮะอันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้น และก็เมื่อสาวกทำงานนิโคเดมัสก็มีส่วนในการแก้ต่างให้บางอย่าง ซึ่งยืนยันว่า พระเยซูเป็นพระเจ้านั่นคือเมื่อนิโคเดมัสได้พบความจริงนี้นั่นก็อยากให้พี่น้องได้มองเห็นความจริงว่าเมื่อเราพูดถึงการบังเกิดใหม่จึงไม่ได้พูดถึงการกลับไปเกิดใหม่ นะฮะหรือชาติใหม่แต่พูดว่าการได้พบกับพระเจ้า การได้กลับมาหาพระเจ้าโดยพระเจ้า นะฮะโดยพระเจ้านั้นพระเยซูพูดชัดด้วยเหตุผลนี้พระเยซูว่าถ้าผู้ใดต้อนรับพระองค์เชื่อในพระองค์นะฮะแต่ส่วนบรรดาที่ต้อนรับพระเยซูเชื่อในพระเยซูพระเยซูก็ประทานสิทธิให้เป็นบุตรของพระเจ้าและเรื่องนี้ก็พูดชัดว่าไม่ใช่เรื่องเนื้อหนังแต่เป็นเรื่องของวิญญาณ นั้นอยากจะหนุนใจนะครับว่าเราทุกคนจำเป็นต้องเกิดใหม่ฝ่ายวิญญาณเพื่อเราจะเข้าในแผ่นดินสวรรค์ได้ร่วมใจฐานครับ พระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักของพระองค์พระเจ้าอวยพรประทานให้สุขทั้งหลายและเราทั้งหลายทุกคนซึ่งเป็นมนุษย์ทุกคนจะมีโอกาสได้พบกับพระเจ้าเพื่อจะมีโอกาสบังเกิดใหม่ฝ่ายวิญญาณและได้ พบกับพระเจ้าและเข้าอยู่ในสวรรค์กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ท่านคิดว่าท่านจะไปสวรรค์ได้อย่างไร
ข้อคิดประจำวันนี้นะครับ การไปสวรรค์ ไม่ได้ขึ้นกับความดีที่เราทำ แต่เราสามารถไปสวรรค์ได้ด้วยการบังเกิดใหม่ในพระเยซูคริสต์
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL Live และสามารถสนับสนุนพันธกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ